สลัดทูน่าส้มตำกรอบส้มตำกรอบก็ต้องใช้น้ำมันร้อนๆ
ครับผม ก็อุ่นน้ำมันเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ
โอเคจากนั้นระหว่างเรารออุ่นน้ำมันเนี่ยนะคะทำมะละกอกรอบของเราเป็นตะกร้า
อ่า เป็นตะกร้า
ใช่เราขูดมะละกอเป็นเส้นอย่างที่เท็ดดี้บอกนั่นแหละค่ะจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ เอาแป้งประกอบอาหารของเราเนี่ยโรย แล้วก็กดลงไว้อย่างนี้นะ ทิ้งไว้สักครู่เดียวนะ จนกระทั่งเรามั่นใจว่าทรงมันอยู่ตัวแล้ว
ทรงมันได้แล้วก็ดึงออกได้
ถูกต้อง โอเค
ครับผม
ทรงสวยแล้ว
อ่า
ยกขึ้นมา สะเด็ดน้ำมัน
ครับผม
วางไว้ น้ำส้มตำวันนี้เป็นสูตรเด็ดที่ไม่ลับอีกต่อไป
ครับผม
เราใช้น้ำตาลสองประเภทนะคะน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บ เคี่ยวจนกระทั่งส่วนผสมของเรางวดยิ่งขึ้นเราจะเห็นว่ามันเหนียวแล้ว
ครับ อ่า
พักทิ้งไว้จนกระทั่งส่วนผสมเย็นสนิทนะคะแล้วค่อยเอามาทำน้ำยำส้มตำ
ส้มตำ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของส้มตำกันเลยครับ
ขาดไม่ได้ของส้มตำก็ต้องมีกระเทียมกับพริก
กระเทียมกับพริกอ่า
เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบ
วันนี้รสจัดนิดนึง โอเค ต่อค่ะ
น้ำยำนะครับ
ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนก็พอเนาะ
ได้ได้ อุ้ยโอเค คนผสมให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
โอเคจากนั้นนะครับมะนาวนะฮะแล้วก็บีบลงไปเลย แต่ทีเด็ดอยู่ที่ใส่เปลือกลงไปคลุกด้วย
ใช่อย่าลืม
จะได้อโรมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วต่อต่อใส่อะไรอีกอ่ะ
ทูน่านะครับคุณผู้ชมจากนั้นนะครับนำทูน่าใส่ลงไป
ใส่ทั้งก้อนเลยเราจะได้แบบเวลากินจะได้แบบเป็นเนื้อเป็นหนังจากนั้นเนี่ยใส่อะไรต่อคะเท็ดดี้ต่อค่ะ ดูสิ ทูน่าชิ้นใหญ่ๆอ๋อขอโทษค่ะแหมเรากำลังแบบเพลิดเพลินอยู่
เฮ้ยผักผักด้วยก็ได้ อ๋อเป็นเมนูง่ายๆนะฮะ
ใช่แล้ว
สลัดทูน่าส้มตำกรอบนะครับอีกหนึ่งเมนูสลัดอีสานนะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม